ทำไมหนูถึงคิดว่าหนูไม่ได้เรียนต่อล่ะ
พอดีที่บ้านหนูมีปัญหาเรื่องเงินค่ะ
มันน่าเสียดายนะ หนูก็เป็นเด็กเรียนดี อะ ลองเอาใบสมัครชิงทุนไปลองดู ถ้าเกิดได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวครูจะหาทางช่วยอีกทีนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีจ้า ว่าไงนะนภัส
หนูเอาใบสมัครชิงทุนมาส่งค่ะ
แกมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้ เราเอาใจช่วยแกนะ ทุนก้อนนี้มันสำคัญกับเรามาก มันทำให้เราได้ไปเรียนต่อ
แกเป็นคนเก่งนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่
เสียเวลาเปล่า
นี่แหละตัวปัญหา
ยังไงทุนเนี้ยก็ต้องเป็นของเราอยู่แล้ว เพราะเราอะไม่เคยพลาด 5 ปีที่ผ่านมา เธอก็ได้ที่สองตลอด ไม่เคยชนะเราเลย
บ้านเธอก็รวยอยู่แล้วนี่ ทำไมต้องมาแย่งทุนของคนอื่นด้วย
เรื่องเงินน่ะมันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวที่ศักดิ์ศรีมากกว่า อ่ะ เอาเล่มนี้ไปอ่านเพิ่มเติมเผื่อจะทำให้เราสนุกขึ้น แล้วเจอกันวันแข่ง อย่าตกรอบไปก่อนล่ะ
รอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
สู้ๆนะเพื่อน
คำจำกัดความที่สำคัญของอาขยานคือ
บทท่องจำค่ะ
ถูกต้องครับ ลักษณะโดยรวมของประเภทงานประพันธ์ควรเรียกว่าอะไร
รูปแบบค่ะ
ถูกต้องครับ 3.4 คูณ 4.2 มีค่าเท่าไหร่
14.28 ค่ะ
ถูกต้องครับ สี่เหลี่ยมบวก 17.42 เท่ากับ 86 สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
68.58 ค่ะ
ถูกต้องครับ จงบอกชื่อ แร่ประกอบหินหมู่แร่ซิลิเกตมา3ชื่อ
ไพรอกซีนค่ะ ไมก้าค่ะ
เร็วๆยายขวัญเวลาจะหมดแล้ว
หมดเวลาครับคำถามถูกโยนมาฝั่งนี้ครับ
เธอคงมาได้แค่นี้สินะ แอมฟิโบล ไพรอกซีน แล้วก็
จบแล้วล่ะ
ใช่ ถ้าตอบไมก้าก็ชนะแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
หมดเวลาครับ
เฮ้ย ยายนั่นทำไมตอบว่าไม่รู้
เออ ทำไมอ่ะ
คำถามถูกโยนมาฝั่งนี้ครับ
แอมฟิโบน ไพรอกซีน แล้วก็ไมก้าค่ะ
ถูกต้องนะครับ และผู้ชนะคือเด็กหญิงขวัญแก้วครับ ได้รับทุนการศึกษา 40,000 บาทไปเลย
ทั้งๆที่เธอจะชนะอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
ก็วันนั้นน่ะ เราได้ยินเธอคุยกับครู เรื่องเรียนต่อของเธออะ
พอดีที่บ้านหนูมีปัญหาเรื่องเงินค่ะ
มันน่าเสียดายนะ หนูก็เป็นเด็กเรียนดี อะ ลองเอาใบสมัครชิงทุนไปลองดู ถ้าเกิดได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวครูจะหาทางช่วยอีกทีนะ
บันทึกที่เราให้เธออ่านน่ะ มันคือคลังความรู้ของเรา มันจะทำให้เธอมีความรู้มากขึ้น
อ่ะ เอาเล่มนี้ไปอ่านเพิ่มเติมเผื่อจะทำให้เราฉลาดขึ้น
ส่วนคำถามข้อนั้นน่ะ เราแค่ตอบว่าไม่รู้ ทุกอย่างก็จบ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เธอพลาดทุนครั้งนี้ เธอไม่กลัวเสียศักดิ์ศรีเหรอ
ที่ผ่านมาเราแข่งขันชิงทุนเพื่อประดับความเก่ง แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทุนน่ะมีความสำคัญมากสำหรับบางคน
ยังไงฉันก็ขอบคุณเธอมากนะที่ช่วย
ถ้ามีโอกาสเจอกันในการแข่งขันครั้งต่อไปอ่ะ เราจะไม่เอามือให้เรานะ
เราจะเอาชนะเธอให้ได้